สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ศุภชัยค่ะอยู่เขตสาทรนะคะกรุงเทพมหานครนะคะ เลือกชิมเลือกช็อปนะคะน้ำพริกอร่อยอร่อย2หิ้วนี้ค่ะ 250 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยแบบนี้คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนะคะ สั่งซื้อนะคะ ไปทดลองชิมได้เลยนะคะ1หิ้วจะมี 3 รสชาติ 1หิ้วจะมี 3 รสชาติค่ะ เป็นน้ำพริกปูนาค่ะ คุณลูกค้าคะเบื้องต้นนะคะ จะเป็นน้ำพริกปูนานะ คุณลูกค้าคะแล้วมีส่วนประกอบอื่นๆนะคะ อย่างเช่นฉลากสีเหลืองจะเป็นน้ำพริกปูนาปลาย่าง น้ำพริกปูนาปลาสลิดฉลากสีเขียว แล้วก็สีแดงแบบนี้เรียกว่าน้ำพริกปูนาแมงดาค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจะรับนะคะ เป็นเซตโปรเริ่มต้น 2 หิ้ว 250 บาท 2 หิ้ว 250 บาทค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อนะคะ ทั้งหมด 5 หิ้วแบบนี้ 5 หิ้วจ่ายเพียงแค่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 5 หิ้วแบบนี้ 500 บาท 5 หิ้วแบบนี้ 500 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย คุณลูกค้าจะรับกี่หิ้วแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าค่ะอร่อยอร่อยหอมหอมแบบนี้นะคะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้น ถ้าเป็นนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าพร้อมทานแบบนี้ต้องมีอย.นะ คุณลูกค้าขาของเรานะคะ มีอย.ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องมากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจนะคะ ติดต่อสั่งซื้อนะคะ เหมือนคุณพี่ศุภชัยเนาะคุณพี่ศุภชัยนะคะ บอกว่ารับเซตโปรแรกนะคะ2แพ็ค250 บาท คุณลูกค้าขาแต่ถ้าคุณลูกค้าเคยชิมเคยทานแล้ววันนี้ว่าอร่อยนะคะ ซื้อเลยนะคะ รับ 5 หิ้วเลยค่ะ คุณลูกค้าขาคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเพราะว่าปกติเนาะปกตินะคะคุณลูกค้าจ๋ากระปุกหนึ่งแบบนี้39 บาท ปกตินะกระปุกหนึ่งแบบนี้39 บาทนะคะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยอยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้นำไปชิมกันนะคะหอมๆอร่อยอร่อยแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญเหมือนที่นุ่มบอกนะคะ มีเลขอย.มีเลขอย.ค่ะ ถ้าเป็นสินค้าพร้อมทานนะคะ ที่ทางร้านของเรานำมาจัดจำหน่ายจะมีอย.นะคะ ทุกอย่างทุกชิ้นเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะน้ำพริกหอมๆอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ น้ำพริกปูนานะคะ จากแบรนด์ครัวไทย 101 คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะสนใจนะคะรับนะคะ รับโปรโมชั่นคุณลูกค้าขา2แพ็ค2หิ้วเนาะ2หิ้ว250 บาท หรือว่าจะเลือกรับเป็น 5 หิ้วเลย 5 หิ้ว 500 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทางได้เลยเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะนี่เลยเห็นไหมดูฝา ปิดชัดเจน คุณลูกค้าขาปิดชัดเจนเลยนะคะหอมๆอร่อยอร่อยแบบนี้เลยนะคะ วันที่ฝนตกแบบนี้นะคะ เราก็มีน้ำพริกติดบ้านไว้คุณลูกค้าจ๋าอันนี้ถ้าเป็นฉลากสีเขียวก็จะเป็นน้ำพริกปูนาปลาสลิดนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำพริกปูนาปลาย่าง แล้วก็น้ำพริกปูนาแมงดาคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปนะคะใส่บาตรคุณลูกค้าสามารถนะคะนำไปมอบนะคะ เป็นของขวัญของฝากเพิ่มเติมได้ด้วยนะขอบพระคุณมากๆเลยของฝาก101อีกหนึ่งรูปแบบนะคะ คุณลูกค้าคะ กับน้ำพริกปูนา3รสชาตินะคะ จากแบรนด์ครัวไทย 101 ฝากด้วยละกันนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยยินดีค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ศุภชัยเนาะอยู่เขตสาทรค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ เลือกช็อปนะคะ น้ำพริกอร่อยๆนะคะ บอกว่ารับ2หิ้วไปชิมก่อน เดี๋ยวอร่อยถูกใจสั่งซื้อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยค่ะ